ไปค่ะ ตลาดหน้าค่ายค่ะ
มีอะไรตลาดนาคาย
เขาบอกว่าเป็นแหล่งค่ะของมือสองของขาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรเด็ดๆกลับบ้านกันบ้าง
เนี่ยสวยสวยอยู่
สวย อินเอาก็เฟี้ยว เฟี้ยวเลย
ดู Twilight ดิดู Twilight
นี่ทำไมไรสวย
เป็นวิวใช่เลย
ไม่กิลเด้น อ๋อแอนวิวขอโทษเอ็ม
เนี่ยยังมาเถียงอีก
อุ้ยได้หน้าหลัง
สวยสวยตัวนี้สวย แขนยาว
โอ้โคตรเท่เลยว่ะ ไม่ได้อ่ะ ไซส์เล็ก
ไซส์ L อ่ะ
แต่โคตรสวยว่ะ
เสียดายเลย ไซส์ L
แต่โคตรสวยว่ะที่
ชอบปะล่ะ
เอาไม่ต้อง
สวย
เต็มอ่ะอันเนี้ย
สวยเลย
อืม
นี่งานแท้ คืออะไรดิ
ข้างหลังสวย
แต่หนามากเลยนะ
นี่
ชอบปะล่ะ34อ่ะเอวอ่ะ ชอบหรือเปล่าล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้บางหน่อยแต่ก็ร้อนอยู่ดีเอ๊ะตัวนี้สวยเลย ไม่ค่อยร้อนอย่างเงี้ย โฟแมน
แขนยาว 2XL ผ้าสองเนื้อ
ก็สวยดีนะ เท่าไหร่นะ หรือเขาไม่ได้ติดป้าย น่าจะ100 เดียว ไวๆเลย ยังติดใจอยู่เหรอ แต่หน้าผ้าสวยนะ แต่มันก็
โอ้
ราคา150
อืม
สวยดิ อันนี้ของแบบเดือดเดือดทั้งนั้นเลยร้านนี้
อืม
นี่
เฮ้ยสวย สวยเลย
อีเล็กอี
อืม
เด็ดเลย
อืม
อเมริกา
อืม
ยำหมูเด้ง
แซ่บ
ร้อนๆเลย
ต้องลองนะคะ หน้าตานะน่าทาน อืม อืม อร่อยอร่อย
เป็นไง
รสชาติจัดจ้านหมูเขานิ่ม
กินเสร็จออกกำลังกายเลย
ออกกำลังกายต่อเลย เผาผลาญ
เมื่อกี้หมดไป
300กว่าบาทถือว่า โอเคเลยนะคะอาหารอร่อยราคาใช้ได้ไปจ้า
ร้านอะไร
ร้านบอนไซ
<laughs> มันใส่อะไรกิมใส่
อ่ะ ตั้งแต่เข้าแล้วปิดตั้งแต่เข้า
ปิดประตูเลยรีบปิดประตูเลย
ร้านกิมไซ
เฉย เออร้านกิมใส่ที่ไหน
นครสวรรค์ค่ะอยู่ริมน้ำ
เออ
น่าจะมาตอนเย็นๆแบบ ค่ำๆหน่อยอากาศน่าดีบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามีห้องแอร์นะคะ แล้วก็โซนด้านนอกเลือกได้จ้า
ถึงบ้านเรียบร้อยครับ
สำหรับการไปทัวร์หน้าค่ายจิรประวัติที่นครสวรรค์นะคะ ขายของเยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของมือสองเสื้อผ้ามือสองเยอะค่ะ ตลาดปลาหรือจะเป็นในส่วนของแบบต้นไม้ก็มีนะคะ ก็ไปเดินได้ไปดูของได้นะคะ อยากให้เราพาไปตลาดไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มานะคะ อยากเจอเราสองคนที่ตลาดไหนก็ลองบอกกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ